ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนช่าง แล้วก็ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปช่างกบนะครับผมช่องช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ จะพามาซ่อมทีวีจีนนะครับเป็นทีวี Family ครับผมอาการ เปิดติดแต่ไม่มีแสงไม่มีภาพนะครับผม เริ่มต้นเราต้องเช็คยังไงนะครับผม เราจะเช็คแบบไหนเช็คยังไงนะครับมาดูกัน ว่าต้องเช็คอะไรมั่งนะครับ ไฟเข้านะครับแต่ว่าไม่มีแสงไม่มีภาพนะครับผม ไฟเข้านะครับไฟเข้าปกติ ตรงไหน ดี ตรงนี้อยู่ตรงนั้น ก่อนอื่นนะครับ เราก็ อันนี้ช่างกบเปิดฝาหลังไว้รอแล้วนะครับ แล้วก็ สอดสายตามองนะครับผมว่ามีซีพวกซีพวกอะไรบวมไหมนะครับสอดสายตามองว่า มันมีซีมีอะไรบวมไหม ให้ดูก่อน ไฟมาดีๆ รู้สึกจะมืดนะ แล้วก็ดูว่าซีหรืออะไรมันบวมไหม รู้สึกช่างกบจะมองเห็นนะมองเห็นซีในส่วนภาค เบอร์นะครับมันบวมๆ2ตัวนะครับผม บวม2ตัวนะครับ แบบหนึ่งนะครับ มีบวม2ตัวนะครับ สึกช่างกบจะเห็นพอดี ขยับไฟมา ตรงนี้นิดนึง มองเห็นกันไหม ฝั่งนี้ดีกว่า อาจจะชัดกว่าฝั่งโน้นนะ กลัวหลอดมัน หลุดอะไรนะครับ อาจจะมองเห็นชัดกว่าฝั่งโน้นนะครับ มีซีบวมในส่วนไหนส่วนนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับผมเห็นไหม มันจะบวมๆตรงนี้ก็รู้สึกบวมๆแต่ตัวนี้ไม่บวม บวม2ตัว นะครับ ส่วนของเวอร์นะครับผมของเวอร์ vertical นะ แล้วก็มาดูถอดออกนะครับก่อนอื่นเราก็เปลี่ยนเลยนะครับผมถ้าเจอไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ช่างในส่วนเวอร์ส่วนฮอส่วนภาคจ่ายไฟอะไรก็ช่างนะครับเราเปลี่ยนก่อนนะครับ เปลี่ยนจุดนี้ก่อนแล้วค่อยมา เปิดเช็คไฟทีหลังอันนี้ช่างกบทำมาแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราถอดพวก ฝาหลังออกแล้วก็เช็คทุกส่วน ทุกจุดว่าซีบวมไหมถ้าซีบวมในจุดไหนก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนค่าเดิมมันแล้วก็มาเช็คในส่วนของ ตะกั่วนะครับมันร่อนหรือเปล่ามันร้าวมันมีรอยแบบตะกั่วมันเสื่อมสภาพไหมทุกจุดจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นจุด หลอด คอหลอดภาพนะครับจุด ภาพนะครับ หรือว่าจุดไหนก็ช่างนะครับผม เราก็ต้องเช็คให้หมดทุกจุดนะครับถ้ามันเกิดว่ามัน ร่อนมันตะกั่วมันร้าวมันหลุดมันร่อนเราก็ย้ำตะกั่วนะครับผมอันนี้ บอร์ดตัวนี้ช่างกบทำมาน่าจะประมาณปี62 62 63 64 62 เดือน 10นะครับประมาณปีกว่าเกือบ2 ปี62 63 64 63 64โอ้2 ปีแล้ว2 ปีกว่าๆแล้วครับผม ตัวนี้นะครับช่างกบเขียนวารันตีไว้นะครับผมแล้วก็ไอ้ตะกั่วนี่ช่างกบก็ทำมาแบบมันดีแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนช่างเจอนะครับก็ ย้ำตะกั่วเติมตะกั่วเข้าไปอันนี้ถือว่าตะกั่วไม่มีปัญหานะครับตะกั่วใช้ได้แล้วก็ช่างกบจะพามาเอาตัวนี้ออกนะครับ จับไม่ถูกตัวนะครับจับไม่ถูกตัวก็ เอาใส่ใหม่ กบจะเอา ตัวที่มันบวมออกมานะครับโดยไม่ได้ดูดนะครับไม่ได้ดูดตะกั่วเอาแบบ รวดเร็วเลยไม่ต้องดูด เพราะว่าชำนาญแล้วในเรื่องถอดซีถอดอุปกรณ์นะครับ สำหรับเพื่อนช่างก็ยังไม่ชำนาญก็ถอด มันเป็นปิ้นหน้าเดียวมันถอดง่ายครับ แล้วก็ถอดแบบใช้ตัวดูดตะกั่วเลยนะครับผมดูดตะกั่วออกมาช่างกบถอดออกมาแล้ว400 ไมโคร400 ไมโคร35 โวลต์นะครับ400 ไมโคร35 โวลต์ตัวแรกนะครับตัวแรกตัวนี้ ให้มันเป็นรูก่อนนะครับตัวที่2นะครับ2นะครับผม เอาออก อันนี้แบบรวดเร็วไม่ต้องไปดูดนะครับ มันก็พอๆกันแหละครับดูดออกก็หลุดเลยไม่ต้องไปไอ้นี่ แต่ว่าช่างกบ ชอบทำแบบนี้นะครับมีเทคนิค แล้วแต่นะครับทำแบบนี้ใครก็ทำได้ครับก็เอาตะกั่ว ครับ ให้มันหนาๆนิดนึงแล้วก็โยกไปโยกมาค่อยๆโยกมันก็หลุดแล้วครับ ถ้ามันไม่หลุดเราก็ไอ้นี่ใหม่นะครับผม ก็ เอาตะกั่วใส่นะครับสามารถดูดออกมาเลยนะครับมันจะง่าย ดูดมาเลย ตัวนี้ดูดดู ถ้าดูดเราก็ดูดอย่างนี้เลยไม่ยากครับ ก็จะออกมาแบบสวยงามนะครับ เดี๋ยวหาตัวใหม่ แป๊บหนึ่งครับหาตัวใหม่แป๊บไปมาแล้วนะครับ ตัวยาวกับตัวสั้นก็ใส่ได้นะครับตัวยาวนี้450ไมโคร50โวลต์ตัวสั้นก็450โวลต์ไมโคร25โวลต์ ครับใส่ก่อนเลย ใส่ก่อนเลย ยาวสั้นไม่เกี่ยวนะครับ ค่าเดียวกัน ค่าเดิมๆจะดีที่สุดนะครับแล้วก็โวลต์ก็ต้องเดิม โวลต์เยอะก็ดีนะครับเป็นร้อยก็ได้นะครับถ้ามีร้อยก็ได้ไม่เป็นไรแต่ไมโครนี่ขอให้ เดิมๆจะดีสุดนะครับ เดิมจะดีสุดนะครับ หรือจะเป็น ไม่ใช่คนละตัวครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเอาตัวเดิม แต่ในเรื่องฟิลเตอร์เกี่ยวกับ ฟิลเตอร์ไฟก็เอาสูงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ค่าเขาทำมา พอดีนะครับพอดีแล้วกับวงจร วิศวกรออกแบบมา โอเคแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนช่างนะครับเพื่อนช่างยัง ไม่ได้ย้ำตะกั่วนะครับสมมติว่าซ่อมใหม่เครื่องนี้ยังไม่เปิดซิงนะครับยังไม่มีช่างท่านไหน ช่างคนไหนเขาซ่อมนะครับเราก็ย้ำตะกั่วก่อนแล้วก็หาดูซี เผื่อซี มันบวมมันเบิมอะไรนี่ครับเราก็เปลี่ยนเลยครับผม เปลี่ยนก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้รู้ว่าเราเปลี่ยนเข้าไปแล้วมันมีอาการ หรือว่าเปลี่ยนแล้วหายอย่างนี้ก็ดีไปนะครับถ้าเปลี่ยนแล้วมีอาการอื่นอาจจะไม่เกี่ยวกับจุดนี้นะครับ เราก็ยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะลูกค้า เราต้องเปลี่ยนดูอยู่แล้วนะครับผมเปลี่ยนดูอยู่แล้วนะครับในส่วนของซีบวมหรือว่าตะกั่วมันร้าวมันร่อนมัน เสื่อมคุณภาพนะครับ ก่อนอื่นนะครับทำให้เรียบร้อยครับ ให้สะอาดให้ดูให้แบบ คือทีวีให้ปกตินะครับ ค่อยมาเช็คในเรื่องรายละเอียดพวก ไฟ จุดไหนมัน มาไม่ครบมั่งมันผิดปกติมั่งครับ มาแป๊บหนึ่งครับก็มาเช็คในเรื่องของ ไฟนะครับผมว่าไฟจุดไหนมันบกพร่องมั่งทำไมมัน ถึงทำให้ทีวี มันไม่มีแสงมีภาพออกมานะครับ ไม่มีแสงออกมานะครับผม ปลั๊กก่อนนะครับ ตัวกราวก็เหมือนเดิมครับจับที่เดิมนะครับผม จับที่เดิม คีบตรงข้างจอ มุมจอแล้วก็คีบ ใส่ตรงนี้เลยนะครับผม วัดไฟดูว่าไฟจุดไหนมันบกพร่องนะครับบกพร่อง นะครับเช็คไฟก่อน อ๋อนี่ไง90 โวลต์ ไฟสกรีนนะครับอันนี้ไฟกล้องมันมองไม่ถึงนะครับ ต้องขออภัยไฟสกรีนก็คือไฟ G2 นะครับได้แค่86 โวลต์แล้วก็ไฟ RGB นะครับ RGB ได้เท่าไหร่ ไฟ RGB ได้เท่าไหร่ ไฟ RGB 57 นะครับ57 โวลต์ R 58 G เท่าไหร่นะครับนะครับอันนี้ G นะครับ G ได้58 B blue นะครับ blue 58 เหมือนกันส่วนไฟ G2 ก็คือไฟสกรีนนะครับไฟสกรีนได้83ดูไฟไอ้นี่ก่อน ไฟร้อยได้เท่าไหร่นะแป๊บหนึ่งไฟร้อยได้เท่าไหร่ ไฟ110 110ได้เท่าไหร่ โอ้ได้47เองนี่ไงเห็นไหมครับทำไมไฟถึงต่ำ ได้แค่47นี่ครับไฟร้อยนะครับไฟ110อ่ะ46 47นะครับ แสดงว่าต่ำมันเลยมีปัญหาถอดออกก่อน ยี่ทำไมไฟมันน้อยจัง นะครับ ข้างหน้าออกก่อน รู้สึกมันร้อน โอ้ร้อนมากร้อนมาก ร้อนเลย ซิงร้อนนะครับ ซิงร้อนซิงร้อน จะทำแบบไหนก่อนอื่นเราก็ลองลอยในส่วนของถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ลอยดูก่อนนะครับ ลอยในส่วนของระหว่าง ขาทรานซิสเตอร์ฮอเอานะครับลอยขาทรานซิสเตอร์ฮอเอาออกนะครับผม ลอยทรานซิสเตอร์ฮอเอาออกนะครับว่า ไฟมันตกเกี่ยวกับอะไรนะครับไฟมันตกเกี่ยวกับอะไรนะครับผม ลอยออกก่อนนะครับ ลอยขาทรานซิสเตอร์ฮอเอาออกตรงนี้นะครับผม ตรงฮอเอา เดี๋ยวมาดูก่อน จะลอยแบบไหนดี เอาเป็นว่าเราลอยตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ ที่มี R นะครับ จะมี R ต่อ เป็นเหมือน R fill เหรอครับเป็นเหมือน R fill R ค่าเท่าไหร่ ประมาณ 2.222 โอห์มนะครับ 2.22 โอห์ม ครับดูนะครับเดี๋ยวซูมใกล้จะเห็นไหม มองไม่เห็น มันจะมี R ตรงนี้นะครับ เราลอยตรง R fill ก็ได้ นะครับซูม น่าจะเห็นกันนะ นี่จะมี R อันนี้ไฟ110ใช่ไหมนี่ไดโอดตรงนี้เป็นไดโอด นี่จะมี R ตรงนี้ R 5 5 5 5 5 1นี่ มันจะมาผ่านตรงนี้อันเป็น B บวกไฟ110นะมันจะมาเข้าตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เข้าแล้วก็ออกมานี่ออกมาหา ขา C ฮอไดนะครับผมเราลอยตรงนี้ก็ได้ ว่า ถ้าไม่ผ่านไฟแบกมันจะ ไฟจะสูงไหมไม่ให้ทำงานนะครับลอยดู ว่ามันจะทำงานได้ปกติไหม โอเค ขอลอยแป๊บหนึ่งครับโอเคช่างกบได้ทำการลอยปลดลอยไปแล้วนะครับเราก็มาวัดในจุดของ ตรงนี้ละที่เราลอยนะครับมันจะมี C 561นี่เป็น C filter C 160 ไมโครนะครับ160 โวลต์100 ไมโครนะครับเราก็จิ้มตรงที่ลอยออกเลยนะครับว่ามันได้110 115ไหม112 15 12 10นี่แหละประมาณนี้ปึ๊บจิ้มเลยนะครับผม ถ้าได้ก็แสดงว่าภาคจ่ายไฟปกติเนี่ยไงครับ ภาคจ่ายไฟมันปกติอยู่แล้วบางที C เสื่อมคุณภาพ หรือว่าไฟแบกมีปัญหาไฟแบกมีปัญหา ก็มีนะอาการนี้เห็นไหม112ได้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ากระแส C มันเสื่อมคุณภาพไหม แบบว่าถ้าเราถ่วงหลอดเข้าไปนะครับมันจะทำให้ไฟตกไหมนะครับเหมือนกับไฟแบกมันทำงานใช่ไหมล่ะพอมันทำงานไฟมันก็ตกบางทีนะครับถ้า C เสื่อมคุณภาพ C filter ไฟ100นะครับลองดูต่อหลอดเข้าไปแล้วนะครับ ดูความสว่างของหลอดนะครับผม ความสว่างของหลอดขึ้นมานะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อเพื่อนช่างอยากจะทำตามนะครับเผื่อมือใหม่นะครับผม จะละเอียด ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ ติดปกติแล้วก็วัดดู ถ้าติดเงี้ย112อยู่แล้วนะเห็นไหมครับ C ไม่มีปัญหา ต่อไปขั้นตอนที่2นะครับผมเราก็มาในจุดของ เอา R ใส่เหมือนเดิมเราก็ไปลอยตรงขั้ว C ขั้ว C ที่เข้าขา C ของฮอทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ดูว่ามันจะมีปัญหาไหม ไม่มีที่ถอดนะครับไม่มีที่มี jumper หรือว่าเป็น jumper เป็นอะไรขา C นะครับเราก็ถอด อาศัยถอดทรานซิสเตอร์ออกมาเลยนะครับไม่ต้องไปตัดลายปริ้นลายปงลายปริ้นบางท่านอาจจะ ช่างบางคนเขาตัดนะครับตัดลายปริ้นออกนะแต่ช่างกบบอก มันไม่ work ถอดทรานซิสเตอร์ไปเลยนะครับทรานซิสเตอร์ฮอนะครับถอดออก จะได้รู้ว่ามันโอเคไหมถอดทรานซิสเตอร์แป๊บ เราถอดทรานซิสเตอร์ฮอออกแล้วนะครับผมเราก็มาถ่วงหลอดนะครับถ่วงหลอดเลยนะครับ ว่าผ่าน เขาเรียกว่า ผ่าน flyback นะครับ flyback มีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าอะไรในส่วนไหนมีปัญหานะครับ อันนี้เอาทุกขั้นตอนเลยนะครับช่างกบนะครับผมจะบอกทุกขั้นตอนนะครับผม ว่าเราต้องเช็คจุดไหน อันนี้ใช้ B อันนี้ขา C ขา E อยู่นี่ใส่ E ใส่ E กับ C นะครับ ถ่วงหลอดก็ใส่ E กับ C นะครับ ถ่วงหลอดดูนะครับ ว่ามันจะ โอเคไหมหรือยังไงนะครับ ถ้าเกิดหลอดติดสว่างโล่แล้วก็ถือว่า ไม่มีปัญหานะครับ แบบนึง วิธีเช็คแบบหนึ่งนะครับว่า flyback เสื่อมสภาพไหม มีปัญหาไหมนะครับช่างกบจะเอาตัวทรานซิสเตอร์นะครับมาใส่แบบเหมือนเดิมนะครับตั้งอย่างเงี้ย ใส่ให้ถูกขานะครับ ใส่ขา C ขา E ขา B ขา B ขา E ตั้ง เอาออกมาข้างนอกเลยช่างกบจะเอาหลอดต่อผ่าน หลอด ให้ไฟ110นะครับไฟ112มาผ่านหลอดแล้วมาเข้าขา C มันจะทำงานไหม และไฟจะตกไหมถ้าไฟตกก็แสดงว่า flyback นะครับมีปัญหานะครับผม ไฟแบตมีปัญหาแบบนี้ครับผม ต่อเข้าไป แบบนี้ครับผม ต่อเพื่อเช็ค ครับเรามาวัดไฟ ฝั่งหลอดฝั่งก่อนเข้าขา C ก่อนนะครับปึ๊บ ฝั่งนี้ต้องได้100 110ประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ต้องได้ประมาณเกือบสูงนะครับประมาณ80กว่าเกือบ90อ่ะ ถ้าหลอด100วัตต์นะครับ ถ้าได้ต่ำกว่านั้นก็คือไฟแบตมีปัญหา เห็นไหมได้แค่27โวลต์27โวลต์ถือว่าไฟแบตมีปัญหานะครับ เท่าที่ช่างกบทำนะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับผม ลองวัดทั้งสองขาสิ มันจะได้วัดแบบว่าคว่ำหลอดนะครับ ได้เท่าไหร่ ถ้าได้อยู่ประมาณ100อ่ะ100ขึ้นอ่ะ โอเคนี่ได้80 80นี่ถือว่ายังต่ำอยู่นะครับ ต่ำก็ต่ำ นะครับน่าจะ90ถึง100นะครับที่เคยวัดนะครับ แสดงว่า <coughs> ไฟแบตมีปัญหานะครับก็คงต้องคุยกับลูกค้านะครับ เบอร์ไฟแบตนะครับผม ถอดออกนะครับผม อันนี้เทคนิคที่ช่างกบทำนะครับลองทำดูนะครับช่างกบเคยทำหลายเครื่องแล้วนะครับวิธีเช็คไฟแบตแบบว่าทำไมมันอันนี้มันเสื่อมสภาพนะครับ ขวดมันอาจจะเสื่อม Primary ไม่ใช่ขด primary ขดฝั่งขดลวดงอนะครับอาจจะเสื่อมสภาพนะครับผม เสื่อมสภาพทำให้ ขดลวดเสื่อมทำให้ไฟมันตก นะครับไฟมันไม่ทำงาน ไฟมันตกเห็นไหมที่วัดครั้งแรกมันได้แค่50นิดๆนะครับ ตีอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับ วิธีการเช็คแบบง่ายๆนะครับผม เบอร์ไฟแบกมันเป็นเบอร์อะไรดูก่อนเป็นเบอร์ทั่วๆไปก็น่าจะเป็นเบอร์ ทีวีกินเนาะ BSC 25 25อันนี้25 F3010 F3010 ครับ ช่างท่านไหน เจอเบอร์ก็บอกไปแล้วนะครับ IF BSC 25-F3010 นะครับ ไฟแบตเสื่อมสภาพนะครับก็คงต้องจบคลิปแล้วครับผม แนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อเป็น ประโยชน์กับเพื่อนช่างนะครับผม มาประสบการณ์หาความรู้เรื่อยๆนะครับก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบสวัสดีครับ